โบกหน่อยโบกหน่อย
ก็ จะเชิญไมค์ไปทำเจ้าภาพปี หกเก้า
อามูน
ให้ท่านกล่าวอะไรท่านนิดนึง
เพื่อนครับผมขอเวลาหนึ่งนาที สามเหลือหนึ่งคือเป็นก้อนเดียวกันสามจังหวัดเรา นะครับ ยินดีและก็ขอบคุณที่ไว้วางใจ แต่ว่ารูปแบบผมว่าคุยกันอีกนิดหนึ่ง นะฮะ เอาเชิญแกนนำมาคุยกันแต่ไม่ใช่วันนี้หรอกมีเวลา แต่โดยส่วนตัวแล้วยินดีนะครับแม้จะไปต่างประเทศก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะฮะ
เออ
ต่างประเทศหมายถึงสปปนะครับ
<laughs>
คนที่ไป งานแต่งของผม เมื่อสองปีที่แล้วกราบขอบพระคุณ บรรยากาศ สวย ริมแม่น้ำหนึ่ง ผมทำศาลาที่พักไว้ท่านสามหลังแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเพื่อนไปสักคน ท่านจินตนาก็ บอกว่าอยากไปร้องเพลงให้คุณหมอไปฟังผมบอกไปเถอะเพื่อนไม่ยากครับ เดี๋ยวรถบัสสองคันนี่ก็โอเคแล้ว รูปแบบจะเป็นยังไงนั้นมันไม่มีปัญหาหรอกครับ เราอยู่เมืองไทยกันนานแล้วไปต่างประเทศบ้างนะครับนิดหน่อย สิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือร่างกายท่านแค่นั้นเอง แต่เงินในกระเป๋าท่านมีหมดแล้วขอบพระคุณที่ไว้วางใจ นะครับรูปแบบ คุยกันอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับ
ครับเอ้ย
ก่อนจากกัน
เตือน
ขอสัญญา
สัญญากันไว้อย่างไร
มาประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฟังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากไป ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่พันธา ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา สัญญา
ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา
ไม่ฟัง โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราห่างกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่พันธา ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของ ขอสัญญา ฝากประทับลึกมา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจมุ่งมั่นมั่นคง ด้วยความดีนั้นฟังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น
ไปโลดเกินไปโลด
เพราะเรามั่นในสัญญา